ทำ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 เอาด่านไหนเหรอ
เจ๊เดินเข้าไปเจ๊ก็จะตายเลยนะ
ไอ้ด่านนี้ด่านอะไรเนี่ยซันนี่มอเดีย อาหารผิดเว้ย
มีแมวดาว
เมนดาว เมดาว
เอานี่บอก
เมนดาว
โอ้โห69ห้องเลยนะ
ไม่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 
เอาสุ่มเลย
เอาแถวบนอ่ะดีแล้วเอาไหนก็ได้
69 ยังเยอะกว่าโรงเรียนเลยนะโรงเรียนยัง58เองนะ
เอานี้
เอา
บ้านไม้บ้านไม้
เอาอันนั้นไหมล่ะไอ้กรงห้องขังอีกรอบไหมล่ะ
อย่า
โดโดโด
เอาอะไรเอาอะไรเดี๋ยวแอดของมาให้
โอเคกดละ
ยังไม่ได้ซื้อของให้เพื่อนเลยเนี่ย
คุณเบิร์ด
Good boy boy ภารกิจอะไรนะ ถูก
เดี๋ยว
ถ่ายรูปผี
กล้อง รอบเอาไปนี่ แล้วรูปพีบอกเออเดี๋ยว
แล้วก็พาราโบลิก
จัดให้
โอ้โหรอบนี้เป็นผีผู้หญิงนะ
มา เดี๋ยวค้นของก่อนค้นของก่อน
เจโซฟี
โซฟีแบบกระชับไหม
พาราโบลิกอีกแล้ว
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
อืม ตายตลอดคืนหรอบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวไปดูแผงไฟ ไฟอะไรวะ
แล้วก็อันนี้ไปด้วย
มีไพ่
ไฟอยู่ชั้นบนนะ
ใครจะเล่นไพ่
ไหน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 
อย่าเพิ่งเล่นก็ได้คนฟ้องก่อน
เอามาไปข้างนอกก็ได้
เอาปล่อยไว้ก่อน ไพ่อยู่ห้องซ้ายเข้าจากประตู
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปก่อนก็ได้
เฮ้ย พูดถึงก็มาเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายเรา
ถ่าย
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายแล้วนะไพ่อะ
ไหน
อ๋อ
ไฟไหน
อยู่บนโต๊ะ
นี่หรอ
อย่าไปกดนะ
<laughs>
ขิดเลยนะ
อาจจะโชคดีก็ได้
เดี๋ยวค่อยเล่น อัน
เดี๋ยวเอาโทโมไปแล้วก็ไอ้เขียว
หัว
ไปหา ไปหากระดูกดิ
โยแมน
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
ไม่โชคดีเหมือนรอบที่แล้วเลย รอบที่แล้ว เดินไปก็เจอห้องเย็นเลย
เอ่อ ตรงห้องที่เราเปิดไฟมีล็อกเกอร์ให้หลบ
โอเคเจอแล้ว ห้องนี้เลย
อืม
เจอกระดูกแล้ว
อุ้ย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 
เท่าไหร่
EMF 5 EMF 5 EMF 5
โอเค
เนี่ยไฟเหรอ
ออกมาก่อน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 
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ก็อยู่ดูไวแถวะ
พี่ติดไว้ติดโอ้เฉียบ
โอเค
เอ้ยไฟได้ไปละไฟได้ไปละไฟได้ไปละ
เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกแล้วมันอยู่ข้างนอกแล้วมันอยู่ข้างนอกอีกแล้วมันอยู่ข้างนอกแล้ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไปเปิดไป
พี่เออ
อืม
ไปไหนแล้ววะ
มีไผเอากล้องมาบ่
มีนี่
ติดอะไรวะ
มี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  มีมี
ห้องบิวเลยห้อง
Here.
งานอันนั้นเลย
Show yourself.
แล้วก็เอานี้ไป
Are you here?
กับอันนี้
Are you close?
พี่พี่มาแล้วเหรอ
โอ้เชี่ยเชี่ย ขึ้นห้าตลอดเลยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่ดุ พี่ดุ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 
เดี๋ยวอยากได้โกดออฟป่ะ
เล่นไฟ
Are you here?
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นติดตั้งก่อน
เอาไหม เอาเลย
อย่าเพิ่งเล่นขอติดตั้งอุปกรณ์ก่อน
<laughs>
Show yourself.
อืม
What do you want?
เดี๋ยวหาอุปกรณ์เพิ่มก่อนเดี๋ยว parabolic เอาไปยัง
ยัง
น่าจะยังเนาะแล้วก็
เฮ้ยหลอดไฟห้องนี้ขาดบอก
Show yourself.
หลอดไฟห้องนี้ขาดแล้วนี่
เดี๋ยวหาที่ซ่อนนะจ๊ะ
ถือไพ่เอาไปวางไว้ตรงนู้นได้ไหม
เฮ้ยผีเดินผีเดินผีเดินตึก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 นี่หยับแล้วเปล่าหยับหยับแล้ว แล้วทาง
ถ่ายเลย
เออแล้ว
-10 -10 freezing
ไอ อันนั้นอยู่ไหนวะ ไมโครโฟนมีคนเอาไปยัง
โนเอามาติดแล้วเอามา
โอเค อุ้ยเผื่อไปเปิดพาราโบลิกสวยแล้ว
ไปเลยใช่ไหม
ถืออยู่
<laughs> เอาเวลาเอาเวลา
ใครใครจะเล่น
จะไป
มาเดี๋ยวผมเล่นก็ได้
เดี๋ยวเอาไม้กางเขนก่อน
เอา เตรียมวิ่งเตรียมถ่ายเตรียมถ่ายเตรียมถ่าย อ่ะถ่ายเลย
ไม่มันจะจั่วว่าจะสุ่มว่าเธออะจะยังไง จะลดค่า
มันจะมีให้บอก
อ๋อ
sanity บวก
เอออันนี้แหละวัตถุต้องสาป
เอาไหม
เอานะ
หรือจะออก
แต่ไอตรงห้องนั้นอ่ะ มีใครเปลี่ยนนั้นยัง
รู้ไหมว่าไอเนี่ยเคยเห็นหลายครั้งแล้ว
ปิดวิทยุก่อนปิดวิทยุก่อนมันตัวผียาก
เคยแบบ
ถ้าเห็นคือถ่ายเลย แล้วก็หยิบขึ้นมาจั่ว
ไม่รู้
เอาหยิบขึ้นมาดิ
เอานะ
4.7อ่ะยังอยู่ห้องเดิมอยู่
หยิบเอหยิบตัวไหน
ทิ้งของอันนึง
อ่ะ
แล้วก็หยิบมันขึ้นมากด E
แล้ว คลิกขวาเหรอกด E เหรอ อ่า
ลองดูดิจะจั่วได้อะไรกด
แล้วไงต่อ คลิกขวาใช่ไหม
บอกมาขนาดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวไปมองโล่งก่อนเปิดไฟ อ่ะหนึ่งสองสาม อะไรวะ
สีอะไร
The Dead
สีอะไรมันมามันมา The Dead
โอ้โห
หนี
โอ้โหทิมมูเลย
อืม
900 ประมาณ900เลยพาราโบลิกได้แล้วมั้ง
เอาอีกไหมเนี่ย เอาอีกไหม เอาอีกไหมนี่
อุ้ยพาราโบลิกยังไม่เสร็จเลย
ไปเอาธูปไปเอาอันนั้นมาก่อน
The Dead เหรอเมื่อกี้
ใช่ The Dead
The Dead
ดิเช็คพาราโบลิกซาวิทอ๋อ
แล้วแต่ดวง จั่วเพิ่มได้ แล้วแต่ดวง
เอาแล้วนะ เอานะมา
ตายก็ตัวใครตัวมัน
มารวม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  เอา
เอาดิ
เอานะ
เอาดิ
หนึ่งสองสาม
สีอะไรรู้ด้วย
สีดำ The Devil อ๋อ The Devil The Devil นั่นไงนั่นไงมาแล้ว
มาแล้วข้างหลัง
The Devil The Devil
สีขาวป่ะน่ะ
มันนิ่งอ่ะ
สีขาวสีขาว
เฮ้ยเธอ มันยืนอยู่ตรงนั้นเอาอันนั้นมาส่อง
ไพ่ ไพ่หายไปแล้วยังวะ
หมดแล้วมั้ง
เอาไอ้อะไรนะ
แล้วมั้ง
สองใบสองใบ
ฟิงเกอร์ฟิงเกอร์
เฮ้ย
ก็
ฟิงเกอร์
เฮ้ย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 เฮียมันคอหักมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ลุก
ใช่ใช่คอหักคอหัก โอ
ไปยัง
้
มันเดินหาเขาเลยอ่ะ
ไปยัง
ใช่ใช่เดินหาเธอแล้วเมื่อกี้ พุ่งใส่ตรงเลยอ่ะ
เอาไอ้อันนั้นมาส่องตรงที่ผีมาหน่อย
The Devil นะเมื่อกี้นี่
เอาอะไรไปส่องเหรอ
ไอ้สีฟ้าฟ้า fingerprint
ไม่มีอ่ะ
ไม่ได้เอามานี่ ผีไปยังจะได้ลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปเอา
มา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 
อุ้ย ผิดผิด ต้องไปเอาสีม่วงๆอ่ะ UV
ไปยังผีไปยัง
อยู่แล้วตั้งนานแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคเดี๋ยวลงไป
กำลังกำลัง
ไฟแช็กกูไหนวะ ไฟแช็กผมอะไรวะ เอาไง
ไพ่คือหมดแล้วใช่ปะ
ตาม หมดแล้วครับ
เมื่อกี้นี่ผีมันยืนตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ
ตรงนี้นี่
แหละอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่ตัวนี้
0.8 ยืนพื้นเลยผีนะ เหลือแต่ parabolic เว้ย
แล้วก็คอหักใส่แล้วเมื่อกี้นี้
detect ผีไม่ค่อยได้เลย
ไม่มี
10 10 10 parabolic 10เลย โอ้ย เปิดอันนั้น
เฮ้ยมันกินแม่งเขียนตายก่อน
เอ
ว้ายไอ้
มาแล้ว
อ
สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
วาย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 ทิ้งไปแล้ว
มาแล้วแล้วโอ้โห
ไม่เคยไล่ว่ะ
ไล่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  เธอมาไล่เธอ
ผู้หญิง ตาย
เรียบร้อย ว้าย ถ่ายถ่ายได้ไหม ไม่ถ่ายหรอก
ถ่ายถ่าย
เอา ไปเลย
เอ้า
เปิดแล้วเปิด
นึกว่าโดนเพิ่ม
รอรอรอ ร้อนไม่ใช่
เวทอะไรอ่ะ
Parabolic
ไมโครโฟน
Parabolic มัน detect ไม่ได้เว้ย
พาราโบลิกมันต้องหาตอนที่มันยังไม่หันอ่ะ มันจะเป็นเสียงพูด
มาอีกแล้ว
หรือแห่อย่างเงี้ย
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อยู่ตรงไหนมาแล้วอยู่กลางบ้านกลางบ้าน
นี่เลยเลย อ่า ใช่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 
ข้างล่าง
เตรียมถ่ายอีกรอบหนึ่งนี่ ใช่ใช่โอ้โหวิ่ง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 
กลางบ้านข้างล่าง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเออ
ข้างบนขึ้นข้างบนแล้ว ลงมาแล้ว
อุ้ย
ลงไปเหรอ
ตี
มัน
มันตีจะโดน
ไปยังขึ้นไปยัง
มานี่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 
ไปแล้ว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 
จะไปหยิบ parabolic นะประเด็น อยู่ข้างล่างนี่
ต่อยต้องไปเอาทูบก่อนไป
ไปดิ เดี๋ยววะ เดินเร็วจัดเลย
เรามารอบนี้ วิ่งเร็วนะ
ผีย่างแบบเร็ว
มาอีกแล้วอ่ะ
ดับหมดเลยเว้ยดอท มันปิดห้องเหรอ
โอ้ย ยังล่าอยู่ยังล่าอยู่
เออ
เฮ้ย
อยู่ ยังล่าอยู่ยังล่าอยู่
ประตูปิดเหรอ ประตูบ้านปิดเหรอหาที่แอบเลย
เออ มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
กลางบ้านกลางบ้านกลางบ้าน
หาที่แอบเลย
ขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวแล้ว
ขึ้นบันได
โตโตโตคอล็อกเกอร์คอล็อกเกอร์คอล็อกเกอร์แล้วลูกคอล็อกเกอร์ลูก
มันตามอ่ะ
นี่คอล็อกเกอร์ทัน
อ๋อไอ้เดี๋ยว
ไปแล้วมัน ตามไปแล้วนะ
เขาหอเปล่า
ไปแล้ว
คอล็อกเกอร์ทันคอล็อกเกอร์ทันคอล็อกเกอร์ทัน
ไปแล้ว
คอล็อกเกอร์ทัน
เขาหอเปล่า
ดู
ไม่เสร็จเลย parabolic นี่
กลับเลยไหม
อะไรไหมล่ะ
ทำไมมันดุจังเลยวะ
ไป
มันออกถี่จัง
นี่แหละ
มันออกดุมากไม่งั้นก็ demon อะ
อืม
ออกได้ออกเด้อ ออกได้ เล่นไพ่ก็รอบห้องเล่นไพ่ก็รอบห้อง
1.1 ข้างนอกนี่
<laughs> มาเล่นรอบห้องดีกว่า มา เอาอะไรนะ
ดีเทคไม่เจอเลยแต่เอาอยู่ข้างนอกนี่
อ๋อ
ไพ่กัน
อ๋อเล่นอยู่ห้อง
มาได้มาได้มาได้ จอจอจอเข้าไปอีกเข้าไป
ไอ The Sun The Sun
เรื่องสั้นคืออะไรวะ
พระอาทิตย์ ความหมายมัน
The Sun แล้วก็ Wheel of Fire อะไรสักอย่าง Wheel of Fire เหมือนเดิมแหละ โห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 
เอามาเลยดูเอามาเลยดู
เอา เอาอยู่นี่นี่นี่
มาหลับมาหลับมาหลับ
มาเร็ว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 
อ่ะพี่มาอีกแล้วเหรอ
เสียง EMF
เดี๋ยวขอไปดูกล้องก่อนติดตั้งกล้องไว้เยอะอยู่อยากรู้ว่ามีกดออฟไหม
ใครถ่ายรอยเหยียบเกลือยังมาถ่ายด้วยนะ
โอ้โห
เชื่อเราผม
เกลือแห้งอยู่ข้างในอยู่
ให้เข้าไปไหมอะ
ใช่
หยิบให้แล้วหยิบให้แล้ววะ เก็บตัววิ่ง โอ้ใครดับไฟวะ
ต่อยดวงไม่ดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันอยู่ตรงนี้อะไม้กางเขนมันแดง
ตั้งงั้นเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
อยากวิ่งเข้าไปเอาไม้กางเขนนะแต่ว่า <laughs>
ไฟแล้ว
ผีดุนะ
โยนสมุด
หึ
โยนสมุด
อุ้ยศูนย์ตีตีมากินยาก่อนตี
วะ
เออ เมื่อกี้ลืมเช็คเลยเป็นศูนย์นี่
จะเล่นกูวะ
กูก็จะโดนเหมือนกันอีกกูก็ศูนย์เหมือนกัน
แต่วะเอ้าการ์ดถล่ม
เอาคนละอันก่อน
อยากไปถ่ายรูปนะแต่ว่าเสี่ยง
มันอยู่ห้องไม้กางเขนไม้กางเขนจะหมดแล้ว
เพิ่งกินไปอันนึงได้เพิ่งได้แค่30 ลดลงเรื่อยๆ
จริงไหม อุ้ย
อ่ะ
เอาอีกอันไหมล่ะ
ไปเหรอ
ไม่พอเลยนี่
อะไร
ต่อย
กลัวอะไร
ต่อยรอจุดได้ไหมนี่ สติ๊กนี่
ไอ้จัวไพ่
เอาเหรอ
เดี๋ยวขอพาราโบลิกก่อนนะ
อ่ะ
Where are you
เอายังเอายัง
ไม้กางเขนยังแดงอยู่กำลังกิน
เอานะ
อย่าเพิ่งจั่วก็ได้ให้ไปถ่ายรูปก่อน
เออถ่ายรูปก่อน
ไปไปเลย
ข้าไฟฉายไปหน่อยนี่ไฟฉายนะ
3.2เลย 2.7 มันเขียนไหม
มันโยนสมุดอะไม่เขียน
โอเคได้แล้วออกก็ออก
ไปไป
ออกมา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 
stamina เรียงวะเอานะ
จะวิ่งเหรอ
หนึ่ง
มันอยู่ไม่เอาชิบหายแล้วมันมา
เรียบร้อยชิบหายวิ่งเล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 ย
เข้าตู้เข้าตู้
อยู่ข้างล่าง กำลังเดิน ขอพับขึ้นไปข้างบน
อุ้ย
เอาตู้ขอตู้ขอตู้ขอตู้
ไป
อุ้ย
มันเลี้ยวขวา
มาแล้ว
กำลังไปที่ตู้
ไม่ใช่มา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  มามา
อยู่หน้าตู้
มาแล้ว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 
เปิดตู้ปิด
โอ้โห
ปิด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยจุดธูปทันจุดธูปทัน
ใครโดนเหรอ
จุดธูปทันบ่ มาโดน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 จุดธูปทัน
เออ
เมื่อกี้มันแง้มตู้อ่ะ
เปิดตู้ผมนี่แหละ
อืม
จุดธูปไปอยู่จุดธูป
ใคร ไปยังไปยังไปยัง
ไปไป
ไปแล้วไปแล้ว
โอเค ไปไปไป
ต่อยแต่ถืออะไรหรือเปล่าไพ่ไหม
ดีไปดีไปดีไป
เอาถือไพ่มันก็มาตัวบัว
<laughs>
ว่าจุดธูปตายในบางอย่างเลย
กลัวอะไรล่ะครับ กลัวกลัวกลัวอะไรล่ะครับ
หยุดไล่ยังอะ
ไปแล้ว
อยู่ได้ไหม
ไฟออกอย่าฟาวด้วย
เอา จัวช่วยลงนะ จะไม่ได้จั่วไพ่เลยเมื่อกี้นี่
อย่าพึ่ง
ออกมาเถอะออกมาเถอะ
ให้ตายเถอะ
0.7 เลย
เอาละ
เอาอีกเหรอ
จั่วรอบนึงแล้ววิ่งออกเลย
โอ้ยยัง สิเอาอีกอยู่บ่
ออกไม่ทัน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 ต้อง
รอบ
49%
เอาหนึ่ง
ทูบหมดแล้วนะธูปหมดแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
มายืนอยู่ประตูมายืนอยู่ประตู
อะไรอ่ะ
มายืนอยู่ประตู
ไม่รู้ การ์ดดีการ์ดดี
มายืนอยู่ตรงนี้นี่มันค่อยเปิดได้
ได้การ์ดดีอยู่เมื่อกี้นี่เออ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ย น่ากลัว
ไปเถอะ
demon แน่เลย
นี่ไงซาวร้อยนะ เฮ้ยครบเสร็จว่ะภารกิจเสร็จ
ครบแล้ว
เสร็จแล้วบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวผมพอละ
เออ
<laughs> กะว่าจะห้าวสักรอบนึง
นี่ เหลืออะไรบ้างเนี่ย
ดอดดอดดับไหมห้อง แต่ประตูปิด
ดอทดอทไม่
มีสปิริตไหม
ไม่ตอบ ไม่เขียน
กดออฟ
โกดอฟเหรอมีเหรอ
มีไหมอ่ะไม่มี
ไม่มีนี่สองกล้องไปยังไม่เฮีย ถูกปะวะหันกล้องทิศนี้ถูกอยู่นะ
Freezing กับ EMF 5
อันนี้อยู่ในห้องอันนั้นเลยนะห้องอันนั้น ฟิชชิ่ง
โอ้นี่บอกว่า
เดี๋ยวไปหนึ่ง
น้องซาดี้หรือเปล่า
<laughs> ไม่มีสะอืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ดอทไม่นิ่ง Ghost Orb ไม่มี
ล่าโหดอยู่นะล่าโหดอยู่นะ
Spirit Box ไม่มี
เร็วด้วย
ไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนอะไรเนาะ
เดิน อืม
ได้เขียนอะไรไหมไม่ได้เขียนเนาะ
บอก แต่ว่าโยน
ถ้าเป็นอูนี้จะเป็นการรับมือล่าผีกลุ่มใหญ่ในทางกลับกัน ผู้เล่น
จินหรือเปล่า
รวมกลุ่มกันบาง
จิน
ต้องผ้าเป็นฟอง
ขอดูจินก่อนเป็น
ส่งผลกระทบจิต
จิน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 โอเค
ส่วน จินไหนวะ จินจิน
Fast speed fall away
จินนี่จะเจ้าเล่ห์บาง น่ากลัวน้อย ชอบเล่นกับไฟฟ้าแรงจ่ายไฟ
เออไม่เราไม่เราไม่เรากลับไปแล้วนะไม่เรา ล่า
ไ
ชอบเล่นก็ได้ไฟฟ้าก็ อะไรห้องนั้นไงดับบ่อย
เดอะทวินจะเป็นความสยองที่เข้ามาอัปเดตแล้ว เดินไป เนี่ย รวมไปถึงการเข้าสู่ช่วงล่าอย่างอิสระผู้เล่นควรจะต้องวิ่งและซ่อนหลบหนีได้อยู่ตลอดเวลา
ตัวไหน
เดอะทวิน เดอะทวินมันจะมี
เอาทำนี้ทำนี้
F5 Spirit Box แล้วก็ Freezing
โอเคถูกต้อง
เราได้ E แต่เรายังไม่ได้ Spirit Box น่าจะ Twin ไม่รู้ ขาดอันนึง
เอานะ
อืมกดเลย
ถูก
จิน
เอานะ เชิญเข้าหมดยัง
จินปะวะ อื้อหือยังไงก็จินวะ
แล้ว
กดละ เดาละ
แต่การล่าเหมือน Demon มาก
มันออกถี่มากเลย
แต่มันปิดประตูก่อนไงแล้วค่อยค่อยล่าทีหลังค่อยล่า
โอนี้โอ้สิตอบโอนี้
เอ้ย
เหรอ
เอออ้ายนี่สิตอบโอนี้แต่ว่าอ้ายถามมิงว่าอันนั้นนะแต่อ้ายไม่ไปเอาแล้วมิง
ขาด 120
เอออูดีมันสภาพจิตลดลงรวดเร็วเนาะต่อยเหลือศูนย์ตอนนั้นนะ
แมน
เดอะศูนย์สองคนมัน